รถแคมต้องการที่จะค้นหาและเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ ตกลง เชื่อมต่อกล้องไม่เจอนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตกับเขานะ ทีนี้เราอย่างนี้ก่อนเรากดออกมาก่อน กดค้าง กดค้างหา Wi-Fi นะครับ ตั้งค่า ดูซิเขาจะมีชื่อแปลกๆ นี่ dengo เนี่ย รหัสเมื่อกี้เราดูไว้จำได้ใช่ไหม1ถึง8โอเค กดกลับมานะครับ ทีนี้เรากลับมาที่แอป เชื่อมต่อกล้องแล้วนะครับ มาละ เห็นไหมเป็นภาพเดียวกัน ข้อดีผ่านแอปอย่างนี้ก็คือเราสามารถดึงวิดีโอได้ เราไม่ต้องไปคอยดึงเมมอะไรออกให้มันวุ่นวายเห็นไหมครับ Take a picture เมื่อกี้เพียบเลยเห็นไหม Take a picture เนี่ยเรากดเลือกก่อนแล้วเรากดงี้นะ พอเขาติ๊กถูกงี้เอาผมเอางี้อันนี้สองไฟล์แล้วก็กดลงเลย เวลาเราต้องการใช้ไฟล์วิดีโอเงี้ยง่ายเห็นไหมครับ ก็อย่าลืมอ่ะอย่างที่ผมบอก format บ่อยๆ อาทิตย์ละครั้งก็ได้ เดือนละครั้งก็ได้ แล้วก็ตอนที่เราใส่การ์ดเข้าไปครั้งแรกนะครับ แนะนำว่าให้ format การ์ดด้วยนะ format การ์ดก่อนที่จะใช้งานนะครับ